โอเคนะครับวันนี้อยู่กับผมในรายการชายคว้าซ่านะซึ่งและนี่ก็คือท่าน
ดำ
เต็มเต็มอะไรเต็มแฟมิลี่เออนี่ไง
แฟมิลี่บ้านฉัน โดน
นนแฟมิลี่อ๋อซึ่งเราจะมาทำการแข่งขันส้มตำกันนะครับไปดูกันว่า ระดับน้องสองคนนี้กับผมใครจะทำอร่อยและน่ากินกว่ากันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำส้มตำใช่ไหมเราต้องมีผักจุ้มผักเกล็ดผักเก้มนะก็คือเป็นหน่อไผ่กิมซุงนะนี่นี่ปลูกไว้เยอะครับเดี๋ยวเราเอามาหมกไฟนะ เก็บไฟไปเออ โอเคครับตอนนี้จะเป็นของไข่เต็มของตัวนะที่ต้องมาโชว์ฝีมือแข่งกับผมนะในการทำส้มตำนะครับซึ่งน้องทั้งสองคนยังไม่ชำนาญยังไม่ชับในการพูดนะผมจะต้องพยุงนะเอาเริ่มเลยครับขั้นตอนแรกท่านจะทำอะไรก่อนครับใส่อะไรก่อนครับ
กระเทียมที่ผมครับ กระเทียมนะครับ
ใส่อะไรครับ อ๋อกระเทียมกับพริกนะครับโอ้โหตำมาตำเลยครับ ตำมาตำตำแรงๆเลยเออตำเลยครับ ใครเจทีวีบ้างครับปรบมือหน่อยโอ้ แต่เราจะใส่พริกก่อนครับเป็นพริกเอนะครับนี่ใส่เป็นนี้ไปเลยครับ ใส่พริกสดด้วยครับ เอาว่าเราก็ใส่กระเทียมตำเลย นี่ถั่วถั่วนิดนึงนะ
โอ้ย อุ้ย
ใส่ไปเอาชูรสนิดนึงชูรสนิดนึง เทใส่ไปนิดนึง
โดน
ใส่เลยเออ นั่นแหละ
อย่าเลียนะ
นิดหน่อยนะเอา นิดหน่อยใส่หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออสุดยอดเอาตามตามตามควร
เทเลยเทเลย
อืม
โอ้โห
สอง
ไอ้ตัวอย่างนี้แหละ เดี๋ยวโดนน้ำก็ชิมเลย
เออชิมเลยคำใหญ่เลยเออนั่นแหละ อืม
สับ
พริกเลยโอ้โห
เอาไฟฟ้าดีกว่ามั้ง
มันจะมาน่ากินกว่า เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะให้น้องหน้าดอนชิมก่อนนะเออนั่งมาตักพี่เลยโอเคครับว่าหนึ่งหรือสองอร่อยอร่อยกันนะแต่ทายว่าหนึ่งกับสองอันไหนเป็นของหน้าดอนนะอ่าเดี๋ยวคำเลขก่อนนะ เออสลับแล้วนะตอนนี้พี่สลับแล้วนะน้องชิมไม่ถูกนะ
ได้เอ้ย
เอา
ชิมของใคร
ชิมคำแรกก่อนรู้สึกว่าของใครคำนี้
ของใครของใคร ของใครของกันละ
โอ้ได้อ๋อเดี๋ยวค่อยมาเฉลยนะเอาคำที่สอง
เฮ้ย
เดี๋ยวจะรู้กัน
ของเรา
<laughs> เปิดตาครับเปิดอันไหนรอกันความรู้สึก ทำไมไม่บอกของพี่อ่ะโอ้ เอาปิดตาเต็มปิดตาเต็มนะครับ โอต้าไม่ต้องชิมนะโอต้า เดี๋ยวคำแรกก่อนนะ เอา ชิม รู้สึกยังไงบ้างคำแรก ของใคร
ก็รู้
หวาเดี๋ยวคำที่สองต่อนะ
เป็นยังไง
เดี๋ยวดูคำที่สองต่อนะครับ
อย่าดูนะ ไม่หรอก
คำที่สองนะคำที่สองนะดูดูดูคำที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ที่สองนี่ นะ เป็นยังไงบ้างวันที่สองครับ
โอ้จ้า
เป็นยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวเพิ่มมา เป็นยังไง
โอ้โห
คำแรกกับคำสองเร็วกัน
ทำส้มทำส้ม
โอ้ โหตาอร่อยโอ้
โดนไม่ปิดผ้าน้ำไม่เลยเห็นผ้าน้ำไม่เลยเห็น อย่ามอง
คำเละไหมนี่ไหนอะ
เอาเอาป้าลงมา
อะไรวะ
ไอ้ก็ทูดปอนาย
น้ำปลาร้าเพื่อนๆ แอะแอะ
ไอ้ก็ทูดไอ้ก็ทูด
น้ำปลาร้าครับไม่ใช่ส้มตำ น้ำปลาร้าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย โกทูดนะลุงไม่เกี่ยวนะโกทูดนะห้ามปากกลับบ้านเดินกลับบ้านเลย
เดินกลับบ้านเลย
นี่ยังติดอยู่เลยนี่
โอ้โหน้ำปลาร้า
อย่าแกล้งนะ
คำนี่คำเละนะ
ตาบุ้ง
เออ อืม เก่งเก่งวะ อืมผม อืม เปรี้ยวเปรี้ยว ค่อยเต็มไม่เผ็ดเลย ถูกไหมวะ อ่าคำที่สองคำที่สอง
สีต้องคำสีต้อง
อืม เจอแต่มะนาวเนี่ย
ตักเองนะ โอ้ย
โอ้ยเพชร เพชรชิมมากเลย
คอยวะ
ไปวัดที่ไม่เลย
อ่า อันนี้อร่อยวะ เปิดดิ ครับเพื่อนๆนะสำหรับเมนูส้มตำทั้งสองฝ่ายนะระหว่างสายฟ้ากับแฟมิลี่นะซึ่งรสชาติก็ใกล้เคียงกันนะเพราะว่าเป็นการทำครั้งแรกใช่ไหมของพี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันปลาร้านะส่วนพี่รสจะจัดกว่าเผ็ดกว่านะครั้งนี้นะส่วนนี้รสจะเปรี้ยวนิดนึงจะอ่อนนะอ่อนๆก็คือแบบว่ารสชาติแบบ ธรรมดาเด็กๆกินได้ครับอ่าส่วนนี้เดี๋ยวเรามาตกแต่งจานนะเดี๋ยวเราตกแต่งด้วยปลาชิงช้างครับนะใส่ไปเลย เออ ใส่ไปเลยเออ
พกมาเดี๋ยว
ใส่ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบ
น้ำตาลใส่มาเลย
นะน้องเดี๋ยวจะมีแบบอันนี้ด้วยหน่อไม้นี่ หมกแล้ว
อยากกิน
เอาหน่อใหญ่เลยนะทุนนะ นี่ น้องจะไปเต็ม นี่
อันนี้เราเรียกแค่คนดู
อืม
ตักกลับเลย
เป็นหน่อไผ่กิมซุงนะซึ่งก็ปลูกข้างสวนโอ้ย
โอ้ย
น่ากินอยู่นะเพื่อนๆนะ ร้อนมากเลย
โอ้นู่นนู่นปัดเดี๋ยวนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรากินแต่ส้มตำนะเราขายน้องๆด้วยนะ นี่โอ้ย
เอ้ย
ร้อนร้อน
อุ้ย
อ่า ร้อนนี่ใส่นี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
กูตะตรงตรงเส้นนู่นเคยแล้ว
นะจุนนะ
กูตะต้องเอาเคยปลาร้ามาทัน
โอ้ย น่ากินเลยทุกคน
ว้า
อืม
เคยปลาร้ากูตะ จอไปกูตะเข้ามานั้น <laughs> เก่งเด็กนักเลง ให้ดูแจ็คไปสักคนให้ดูแจ็คไปสักคน
อ๋อโอเคนะครับสำหรับอ่าช่วงโควิดแบบนี้การเรียนก็มีแต่ออนไลน์นะสำหรับความรู้การปฏิบัติจริงเนี่ยเราต้องฝึกน้องๆในหมู่บ้านนี้ให้ทำอาหารเป็นมีกิจกรรมทำที่ดีนะเหมือนนาดนเนี่ยวันนี้ได้ทำอะไรเป็นครับ
ปลาร้าปลาร้า
<laughs> ได้ทำปลาร้าเป็นในนี้
ได้ทำส้มตำครับ
อ่าได้มีความรู้เพิ่มขึ้นใช่ไหมว่าเราควรใส่อะไรส้มตำกินแบบไหนถึงจะอร่อยใช่ไหมแล้วก็จะมีหน่อกิมซุงนะที่หมกหมกกินกับส้มตำก็อร่อยนะ
เอาเอา
มาเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูครับนี่มีอาจารย์ทุตด้วยนะช่างกงอีกคนหนึ่งของผมครับเอาโอเคชิมเลยน้องๆสดน้ำไปดูด้วยนะ เดี๋ยวพี่ชิมหน่อยชิมชิมหน่อยชิมหน่อย นี่ ดูดูดูคำใหญ่เลย
ทำไม
อืมหล่อมากเลยนะ หน่อกิมซุง
เราไม่กิน
อืมหอมหอม หอมหอมหน่อยหน่อยเดี๋ยววะ ไม่หอมหอม
ปลาคมอะ
ไม่หอมหอม
ปลาคมอะ
แซ่บมากเลยเฮ้ยช้อนหายคันนึงอ่ะ เออช้อนไปได้ปะ นี่ หวานเป็นลมของไม่ได้นะเพื่อนนะ พี่พี่ขอต้นน้ำหน่อยนะ ดูว่า
โอเคครับเพื่อนนะสำหรับคลิปนี้ กับผมแล้วก็น้องๆแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวไปก่อนนะก็คือขอตัวไปกินเนี่ยมันเผ็ดมากนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับอ่ะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสายฟ้าด้วยนะครับบ๊ายบายไป